เอาละครับผม สำหรับผมที่ไปที่มาของงานคัดเนาะพี่น้องเนาะ ม้วนใดบ่ผ่านนี่ แม้แต่ลูกศิษย์ทีมงานผมก็บ่ได้เอาไปใส่แล้วครับเด้อ เบิ่งเอาโลดครับ สีไม้ผิวข้างนี่ครับ เบิ่งเอาเลยครับนี่ จังซี่นี่ บ่ตรงนะพี่น้อง เบิ่งเอาครับ นิดๆหน่อยๆนะครับ งานติวไผ่ด้ามขวานครับนี่ คันแม่นเขาเจ้าขูดขายนี่ก็เส้นละ 2 บาท 3 บาทครับ เบิ่งเอาโลดครับ จำนวนเส้นติวเส้นผิวข้าง มูลค่านี่สิเป็นเงินจักร้อยครับ แต่สำหรับผม ตอกเข้าเส้นอุบลราชธานี บ่ผ่านบ่สุดบ่เอาครับ เบิ่งเลยครับนี่ เส้นงานติวทั้งนั้นนะครับนี่ ติวกับผิวข้าง นี่ครับผิวข้าง ขึ้นแซมนี่ครับนี่ ขูดเอาตรงนี้เนาะครับเนาะนี่ หม่องขาวๆนี่ผ่าถิ่มนี่ครับนี่ ขูดออกนี่หม้อแดงดำปิ๊ดเลยนะครับนี่ บ่ผ่านก็คือจังซี่ล่ะครับ ง่ายๆครับ บ่ต้องเอาไปให้พี่น้องใส่เนาะ คัดดีๆเอาครับ โอเคครับผม ไม่ผ่านก็ไม่เอานะครับ สำหรับตัวผ่านครับ คัดละครับ แขนครับ สวยๆ อ่ะ พร้อมขึ้นงานครับผม รันงานกันต่อครับ